ประสาประสาน เรื่องดีๆของคนดีๆโดยประสารมฤคพิทักษ์
สวัสดีค่ะพี่ประสารค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ก็วันนี้นะคะเป็นวันดีๆมากเลยค่ะ เพราะว่าเราสองคนต้องขอขอบพระคุณพี่ประสารนะคะ ที่
ครับ
ได้ส่งหนังสือมาแล้วก็ส่งให้แฟนรายการด้วยนะคะสองเล่มค่ะ
อ๋อ
ใช่
พี่เอกกำลังโชว์อยู่นะคะ
นั่งคุยกับพ่อนะคะ
อ๋อ
และหอมกลิ่นความดี ปกก็สวย คือปกเรียบโก้มาก
อืม
ไม่
อ๋อ
เรียบสวย
หรูหราดูดี
ใช่
ค่ะ
ครับหนังสือเล่มแรกที่บอกว่าหอมกลิ่นความดีเนี่ย มาจากการเขียนที่ลงใน Facebook นะครับ
อืม
ที่เขียนไว้เนี่ยมีประมาณเกือบ200เรื่องแต่ว่าเลือกเอาแค่72เรื่องที่คิดว่า
อืม
มีประโยชน์และน่าสนใจ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะมีลักษณะเป็นเรื่องราวบันดาลใจที่ คืออ่านแล้วก็รู้สึกดีดีทั้งต่อตัวเองแล้วก็ดีทั้งต่อคนอื่น นะก็เลือกเอามา72เรื่องเท่ากับอายุ72ปี
อ๋อมีความหม
ส่วน
อืม
ายค่ะ
ครับส่วนอีกเล่มหนึ่งเนี่ย ลูกชายเป็นคนเขียน คือ แม่ของลูกเนี่ยเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยเป็นคนเขียนในวาระ72ปีเขียนถึงตัวเอง
อ
อ๋อ
ผมก็
ืม
ค่ะ
บอกกับเขาไปผมบอกว่า ถ้าผมเขียนถึงตัวเองเนี่ยมันจะมีแนวโน้มสองอย่าง หนึ่งคือเข้าข้างตัวเองมากไป นะเรามักจะเข้าข้างตัวเองสองก็คือถ้าเราไม่เข้าข้างตัวเองเราก็ถ่อมตัวเองเกินไป
ค่ะ
ค่ะ
มันจึง มีแนวโน้มที่จะ ขาดเกิน อยู่เสมอถ้าเราพูดถึงตัวเรา
ค่ะ
ลูกชายซึ่งนั่งอยู่ด้วยเขาก็เลยบอกว่าขออาสาเป็นคนเขียนให้ ด้วยการ
อืม
อืม
ที่จัดฉากชีวิตของผมทั้งหมด8ช่วงชีวิตด้วยกัน
ค่ะ
เช่นช่วงแรกตั้งแต่บ้านเกิดบุกโรงเรียนสวนกุหลาบช่วงต่อมาในฉันแก่นในจุฬาต่อต้านคอร์รัปชันช่วงต่อมาเป็น14 ตุลาช่วงต่อมาก็เข้าป่า
อา
จนกระทั่งช่วงหลังก็เป็นเรื่อง40 สวตอนที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา
ค่ะ
ค่ะ
หรือการขึ้นเวทีกปปสอะไรก็ตามมันนั่นก็เป็นการจับช่วงชีวิต
ค่ะ
แล้วเขาก็จะสัมภาษณ์แต่ละช่วง ว่าบริบทคือเรื่องราวเป็นยังไง
อื
และต่อมาเขาก็จะ
ม
คุยกับพ่อว่าเอ๊ะเรื่องนั้นเรื่องนี้มันเป็นยังไงทำไมพ่อไปเซ็นชื่อเรียกร้องรัฐธรรมนูญหมายเลขหนึ่งทำไม
อืม
อืม
พ่อเข้าป่าอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็เล่าให้เขาฟังเสร็จแล้ว สุดท้ายเขาก็จะมีความคิดของเขาเองว่าเขามี ปฏิกิริยาต่อเรื่องนั้นเรื่องนี้ยังไงในแต่ละช่วงชีวิตของผมเองก็เป็น เป็นวิธีการนำเสนอของลูกชายก็ทำให้ได้เห็นภาพว่าลูกชายมองพ่อเขาอย่างไง
มองเรายังไงแล้วมีหลายรูปที่แบบไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นที่ไหนมาก่อนแล้วเมื่อกี้ที่ฉันดูนะคะพยายามจะจ้อง
นะ
นี่อาจารย์ประสารเหรอเนี่ยโอ้โหหล่อเฟี้ยว
หล่อเชียร์ มีรูปถ่ายที่ทะเลสาบคุนหมิงกับลูกชายน่ารักนะคะปี24ด้วยอืม
อ๋อนั่นน่ะลูกชายที่อุ้มลูกชายอยู่ใน
ค่ะ
ตอนอยู่จีนนะ
ค่ะ
ตอนนั้น ปลายช่วงปลายของการเข้าป่าก็ไปอยู่เมืองจีนเพราะว่าเป็นมาเลเรีย แล้วก็
อืม
ลูกชายคนแรกนี่เกิดที่นั่นครับที่คุนหมิง
อื
นะ
มค่ะ
อายุได้ขวบหนึ่งถึงจะกลับมาเมืองไทยตอนนั้นก็กลับมาโดย นโยบาย 66/23 ที่ทำให้คนที่เข้าป่าไม่มีความผิดอะไรครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะอ่ะส่วน
ทีนี้วัน
อ่ะเชิญค่ะ
ก็ว่าไงนะฮะ
เชิญค่ะเชิญค่ะอาจารย์ต่อได้เลยค่ะ
ทีนี้ อยากจะเล่าสู่กันฟังว่าเมื่อวันซืน เมื่อวัน จันทร์ที่ผ่านมาได้ ไปร่วมคณะกับเขาเรียกว่าอนุกรรมาธิการ ด้านศิลปะและวัฒนธรรมของวุฒิสภาซึ่งมีอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ เป็นประธานอนุกรรมาธิการ
อืม ศิลปินแห่งชาติอืม
นะฮะก็ไปไหนไปที่จังหวัดแพร่ไปทำไมไปดู
ค่ะ
อาคารที่เรียกว่าบอมเบย์เบอร์ม่า
อื
อ๋อค่ะ
ม
นึกออกไหมฮะนึกออกไหมฮะที่เป็นข่าว
ที่ถูกทุบไปอ่ะ
คือกระทึกครึกโครมเลยตอนนั้นนะฮะ
ใช่ เสียดายมากเลยนะคะ
กลางเดือนมิถุนาเนี่ยนะฮะมันมีการรื้อถอนอาคารเก่า
อืม ค่ะที่ว่าจะบูรณะเนี่ย
ของบอมเบย์เบอร์ม่าซึ่งมีอายุเป็นร้อยปีนะครับมันก็เป็นประเด็นสะเทือนใจคนทั้งประเทศว่าอาคารสวยมาก
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ วิพากษ์วิจารณ์กันว่าทำไมไม่เห็นคุณค่าของอาคารแบบนี้นะครับมันเป็น
อืม
ภูมิบ้านภูมิเมืองแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดแพร่ ก็เลย ไปดูว่าขณะนี้เขาเดินหน้ากันไปแค่ไหนแล้ว
ค่ะ
จึงได้ไปรู้ไปเห็นแล้วก็เข้าใจว่า อะไรเป็นอะไร
ค่ะ
ก็ได้ความอย่างนี้ครับคือมันเป็นพลังร่วมของคนทั้งจังหวัดแพร่คนทั้งทั่วประเทศอีกด้วยที่เห็นในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่ไปเห็นก็คือ
อืม
เขากำลังฟื้นฟูอาคารนั้นให้มีสภาพใกล้เคียงกับของเดิม
ค่ะ
คือหมายความว่าไอ้ที่รื้อออกมาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาก็เก็บไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยจัดเป็นหมวดเป็นหมู่
อืม
นะตรงนี้คือ หน้าต่างตรงนี้คือประตูตรงนี้คือส่วนประกอบของหน้าจั่วตรงนี้เป็น ส่วนประกอบของเสาของอะไรก็ตามเขาเก็บไว้ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
กรมศิลปากรเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบในการออกแบบถอดแบบ นะกำกับแล้วก็ทำประชาพิจารณ์ คือหลังจากนี้เขา เขาจะมีการ เมื่อรื้อออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาก็ต้อง ทำกลับคืนนะที่เดิม
อืม
โดยที่กรมศิลปากรเนี่ยในฐานะที่ดูแลโบราณสถานเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ของเขา
ค่ะ
ขณะที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยก็จะรับผิดชอบในเรื่องของงบประมาณ ดูแลแล้วก็รักษาทรัพย์สินของทั้งหมดนะครับ และทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการดำเนินการโดยบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนคือภาคราชการภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชน เป็นสำคัญแล้วก็คิดว่าในเดือน มกราคมก็คงจะมีการ ขึ้นรูปนะ คือก่อนจะขึ้นรูปก็จะต้องทำประชาพิจารณ์เสียก่อนว่าแบบที่จะทำให้ฟื้นคืนเดิมเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นยังไงเพราะว่ามัน มีการ ขุดค้น ฐานด้วยว่าฐานรากเป็นยังไง
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมีฐานรากที่เป็นฐานเดิมและมีฐานที่เป็นส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะมันมีการต่อเติมอาคารอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการดูทั้งฐานดูอะไรด้วย
ค่ะ
จึงต้องใช้เวลา ที่ผมดีใจก็คือว่า
เอ๊ะ สงสัยนิดนึงค่ะอาจารย์คะ
ครับ
คือตอนที่ทุบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแทบไม่เหลือซากเลยนะคะ
อืม
ทีนี้ที่ว่าจะสร้างใหม่เนี่ย จะคือเอาชิ้นส่วนเดิมเหรอคะหรือว่าสร้างมาใหม่ขึ้นมาใหม่ด้วยวัสดุใหม่
เอาไปชิ้นส่วนเดิมครับเขาชี้ให้เห็นว่าชิ้นส่วนเดิมเนี่ยยังเก็บไว้ส่วนใหญ่แล้วยังเก็บไว้อยู่ มันอาจจะมีกระจัดกระจายแล้วก็สูญหายบ้างแต่ว่าเขาจะพยายามทำให้ชิ้นส่วนเหมือนเดิมมากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อืม
และใช้ชิ้นส่วนเดิมด้วยเพราะว่าถ้าไป
ใช้ชิ้นส่วนเดิมเป็นหลักฮะ
คือถ้าไปสร้างใหม่มันก็ไม่ใช่แล้วเนาะ
ผ
ใช่
มเชื่อว่าชิ้นส่วนเดิมเนี่ยเกิน 90%
ยังอยู่ใช่ไหมอ๋อค่ะ
นะฮะเกิน 90% นะฮะเท่าที่ดูนะครับเขาเก็บไว้อย่างค่อนข้างจะดีมาก
อ๋อค่ะ
อ๋อเหรอ
ดูไม้ดูอะไรต่างๆเขาเก็บไว้ดี
อืมค่ะ
ก็เลยหวังว่ามัน จะคืนสู่สภาพเดิมได้ และข้อสำคัญก็คือ มันเป็นแรงใจแรงคิดแรงปัญญาของผู้คนทั่วทั้งภาคส่วนทุกภาคส่วนในจังหวัดแพร่ที่เป็นหนึ่งเดียวกันเลยครับ เป็นทิศทางเดียวกันทั้งหมดเพื่อที่จะฟื้นฟูบูรณะให้คืนกลับสภาพที่ใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุด
อืม
นะ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นผมรู้สึกว่าสิ่งที่มีค่าก็คือว่าเราเห็นถึงความตื่นตัว ของคนในจังหวัดแพร่ซึ่งเขารักของเก่าของเดิมขณะเดียวกันเราก็เห็นคุณค่าว่าโอ้ ไอ้สิ่งที่เป็นโบราณสถานโบราณวัตถุเนี่ยมันมีค่าแล้วคนทั้งประเทศก็ตื่นตัวที่จะดูแลรักษา
อืม
มันเป็นการปลุกจิตสำนึกที่สำคัญนั่นก็เป็นสิ่งที่ได้มาจากการ
อืม
ได้จากการ เกิดเหตุครั้งนี้ ที่มีผลด้านกลับในทางบวก ก็เลยถือโอกาสเล่าสู่กันฟังแล้วเห็นภาพแล้วก็รู้สึกว่าเขาตั้งอกตั้งใจกันมากคนที่มาดูแลมารับผิดชอบเนี่ยทั้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์ ของกรมอุทยานแห่งชาติทั้งผู้ใหญ่ของกรมศิลปากรแล้วก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็ขอโทษที่เกิดเหตุขึ้นแล้วก็จะดูแลอย่างดีเพื่อที่จะฟื้นคืนสภาพเดิม
อื
อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าดีใจนะเราต้อง
ม
ค่ะ
ติดตามกันดูต่อไปว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหน
โอ้เอาใจช่วยเลยแหละ
ค่ะ
ครับต้องเอาใจ
127 ปีนะ
ใช่
บ้านอาคาร
127 ปีใช่ไหมฮะหลังนี้นะครับ
หลังเนี้ยนะคะเป็น
ครับ
บ้านเขียวเนี่ย
เป็นบ้านสวย
ก็เป็นคุณค่าที่สำคัญ
ๆค่ะ
ทีนี้ก็เวลาจะใกล้จะหมดที่จะเสนอเพลงใช่ไหม
เหลืออีก 8 นาทีค่ะ
อ๋อได้เลยค่ะ
ก็อย่างนี้ฮะเพลงที่อยากจะ
ฟังเพลงกันหน่อย
นำมาแลกเปลี่ยนเล่าสู่กันฟังเนี่ยคือเพลงเหมือนคนละฟากฟ้า
อื ม
ไม่ทราบได้ยินเคยได้ยินกันไหมเพลงเนี่ยมีประโยชน์อื่นอันใดที่หัวใจเรารักกันปานจะกลืนแต่กายต้องห่างดังอาทิตย์ไกลกลางคืนมืดมนทนฝืนฝืนโชคชะตา
อืม
นะฮะเพลงนี้เป็นเพลงที่
งดงามจริง
ธานินทร์อินทรเทพได้รับแผ่นเสียงทองคำพระราชทานนะฮะ
อื
ค่ะ
นะ
ม
ไปติดตามฟังกันค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ก็เรื่องว่า ครูจงรักจันทนาเนี่ยเป็นคนแต่ง และครูจงรักเนี่ยมีแรงบันดาลใจจากความผิดหวังในเรื่องรักของเพื่อน
ค่ะ อื
แต่งแล้วก็เก็บไว้ครับ
ม
พอดีครูมนัส ปิติสาร กำลังจะบันทึกแผ่นเสียงของตนเอง แต่มันไม่ครบแผ่นคือยังขาดอีกหนึ่งเพลงจะเต็มแผ่น
ค่ะ ค่ะ
ครูจงรักมีเพลงเก็บไว้ก็เลยขอเพลงจากครูจงรักมาปรับแก้ก็เป็นเพลงเพลงเนี้ย เนื้อหาก็สะเทือนอารมณ์นะฮะ ทีนี้ครูมนัสเนี่ยตั้งใจจะให้สุเทพวงศ์กำแหงเป็นผู้ถ่ายทอดอารมณ์เพลง
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าตอนนั้นสุเทพวงศ์กำแหงกำลังรับธานินทร์อินทรเทพมาเป็นลูกศิษย์คนใหม่ ซึ่งมีเสียงดีมาก ก็เลยถ่ายโอนให้กับธานินทร์อินทรเทพเป็นผู้ขับร้องถือเป็นการรับขวัญศิษย์ใหม่ของสุเทพ
อืม
ก็กลายเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมมากนี่ฮะ
ค่ะ
มีเรื่องของเรื่องก็คือว่า คนที่ไม่รู้ว่าครูจงรักเป็นคนแต่งก็คือคุณพ่อ คุณพ่อหมายถึงคุณจวงจันทร์จันคนาหรือที่เรารู้จักกันในนามของพรานบูรณ์เนี่ย
ค่ะ
อืม
คุณพรานบูรณ์เนี่ยได้ยินครูอาจินปัญจพันธ์ ร้องเพลงเนี่ยเบาๆในวงเล่าเพราะครูอาจินรู้มาจากครูจงรัก นะ ก็เลยถามนะฮะ คุณพรานบูก็เลยถามครูอาจินว่าร้องเพลงอะไร
อืม
เล่นเอาคนในวงเล่าก็งงไปตามๆกันเพราะว่าพ่อเนี่ยไม่รู้จักเพลงที่ลูกแต่งเพราะลูกไม่ได้เผยแพร่ให้พ่อฟัง
อืม
ก็ปรากฏว่านะนี่ก็เป็นเรื่องในวงเล่าที่เกิดขึ้นเพราะนั้นเพลงเหมือนคนละฟากฟ้าเนี่ยก็ทำให้คุณธานินทร์
ค่ะ
อินทรเทพได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานนักร้องชาย ชนะเลิศในงานแผ่นเสียงทองคำเมื่อปี 2507 เป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์เราต้องฟังกันแล้วค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวเวลาจะหมดก่อนงั้นเดี๋ยวฟังกันค่ะ
ฟังเชิญฮะเชิญ
ค่ะ
ครับครับ
มีประโยชน์อื่นอันใด ที่หัวใจ เรารักกันปานจะกลืน แต่กายต้องห่างดังอาทิตย์ไกลกลางคืน มืดมนทางฝืนโชคชะตา ได้แต่หลอกปลอบใจกัน ว่าสักวันความรักสมจินตนา จนสิ้นใจจาก ได้ครองรักเพียงอุราเกินเอื้อมือขวา วิวาดูหมดทาง ต่างกันทุกฐานันดร ดังมีสิงคอนเช่นประตูกั้นขวาง ถึงเราสัญญารักกันว่ามันจีรัง แต่ดูเหมือนดังอยู่คนละฝากฟ้า คิดสลัดตัดใจไกล สุดฝืนใจ ด้วยรักแรกตรึงอุรา จำฝืนใจคม อยู่กับรักอย่างทรมาน รอวาสนาชี้ชะตาจนกว่าจะตาย
ตื้อ
ตอนนี้ใกล้จะหมดเวลาก็เลยจะต้องขอพักกลางเพลงแต่มีคุณผู้ฟังส่งข้อความมานะคะอาจารย์บอกว่าเพลงไพเราะมากๆนะคะ
ครับครับ
โอ้หลายท่านเลยคุณสุดาวดีคุณณัฐพลนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับครับหมดเวลาแล้วนะ
ค่ะวันนี้ลา คุณ
ใช่
ครับ
ประสานก่อนนะ
ค่ะ
โอเคครับ
คะเจอกันใหม่ศุกร์หน้านะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ศุกร์หน้า ศุกร์หน้าเจอกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ประสารนะคะกับเพลงที่ชื่อว่าเหมือนคนละฟากฟ้าให้ฟังกันเย็นใจในวันศุกร์ก่อนที่จะต้องไปฝากการจราจรในกรุงเทพมหานครแต่ดูเหมือนว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยตอนนี้ขับรถกลับบ้านแล้วก็ได้ฟังพวกเราไปผ่านทางวิทยุ
ค่ะ อืม
92.5 ด้วยรู้ทันข่าว 92.5 กลับมาวันจันทร์ค่ะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ